สวัสดีแฟนมวยทุกท่านครับสรุปผลการแข่งขันศึกไทยไฟท์คาดเชือกพิมายครับจัดขึ้นที่ณลานพรหมทัตอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับรายงานผลกับผมแอดมินบีเหมือนเดิมเลยครับ มีทั้งหมด เก้า คู่นะครับเราไปเริ่มกันที่ผลมวยคู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเพชรทวีชัยจอชัยวัฒน์ครับนักชกเจ้าถิ่นจากนครราชสีมาครับ เจอกับอายุฟนูรีครับนักชกจากโมร็อกโกครับ กติกามวยคาดเชือกครับรุ่นน้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัมครับ ไปดูฮะวันนี้เพชรทวีชัยครับมวยเจ้าถิ่นครับเสียงเชียร์แน่นสนามครับทำผลงานได้ดีขนาดขนาดไหนครับ ไปจับตาดูครับเกมจบที่ยกสองครับคู่นี้ฮะจับตาดูให้ดีว่าจบแบบไหนอย่างไรครับ จังหวะนี้กดคอมายัดเข่าซ้ายกดมาตีได้ไม่ได้ครับแหมตีถูตีไทยไปก็เสียงเชียร์ก็หึมครับเพราะว่าเป็นเจ้าถิ่นแล้ว จังหวะนี้ครับโดนหมัดกระแทกเบ้าตาไปนี่ก้มกูสู้เลยครับโอ้โหครับไหวไหมฮะไม่เอาเลยครับ นักชกต่างชาติจากโมร็อกโกรายนี้นี่ โดนกระปั้นทื่นเบ้าตาทีเดียวครับยอมเลยครับนี่ฮะ เดี๋ยวดูเหตุการณ์ครับนี่ครับเป็นหมัดขวาครับต่อยทางเบ้าตาขวาไปครับ อ่าเรียบร้อยเลยครับนี่ครับ เดินถือจื้อเข้ามาเชือกกำปั้นครับ ค่อยๆหาหม่องลงสโลลงสิดีพี่น้องบังดูปุ๊บนี่ เรียบร้อยครับ ก็จบที่ยกสองครับ เป็นทางด้านของเพชรทวีชัยจอชัยวัฒน์ครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองแบบ ปิดเกมด้วยหมัดขวาเนี่ยนะฮะหมัดเดียวเลยครับ ไปลุยต่อที่คู่สองครับ เจ้าถิ่นมาอีกแล้วครับปูซานปราสาทหินพิมายครับจากนครราชสีมาครับ เจอกับปาซี่มาสเรอาวีครับนักชกจากอิหร่านครับมวยคาดเชือกรุ่นน้ำหนักหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ แต่ว่าไทยไฟท์ พิมายโคราชนี่เดือดจริงๆครับแล้วก็แฟนมวยนี่เมื่อคืนนี้สนามแตกเลยครับ ล้นทะลักอย่างประตูทางเข้าล้นทะลักไปถึงหลังเวทีครับโอ้โดนหมัดจิ้มตาค่อยๆมองหาหม่องโล่งครับโล่งไปอีกใกล้เลยครับทรงคล้ายๆกับคู่ที่แล้วเลยครับ โอ้หมัดเดียวครับ เปรี้ยวไม่เปรี้ยวกรรมการก็ พยายามสะกิดแล้วก็ไม่ไหวครับจบเร็วเลยครับคู่นี้จบยกแรกครับ แหมดูภาพช้าครับ จังหวะอันนี้หมัดซ้ายครับโอ้โดนเต็มจริงๆครับจังหวะนี้ครับค่อยๆงึบนี่ครับ อาจจะเป็นที่โดนหมัดด้วยแล้วก็ นิ้วทิ่มตาด้วยหรือเปล่าครับนี่ฮะ ตอนแรกก็เหมือนจะจะอยู่ไหวครับแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวครับก็จบไปครับยกแรกครับเป็นปูซาน ปราสาทหินพิมายครับ กดน็อกไป ในเวลาไม่กี่นาทีของยกแรกเท่านั้นเองแหละครับ จบสวยครับสองคู่แรกนี้นักมวยเจ้าถิ่นเข้าวินทั้งคู่เลยครับลุยต่อคู่สามครับ น้องโอชอห้าพยัคฆ์จากพะเยาครับ เจอกับมูฮัมหมัดคาริวจากนอร์เวย์ฮะมวยคาดเชือกรุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบกับเจ็ดสิบเอ็ดครับน้องโอนี่ต่อให้หนึ่งกิโลครับ ต่อยที่เจ็ดร้อยอ่าต่อยที่เจ็ดสิบกิโลครับขณะที่คู่ชกนี่เจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ ก็แลกเดือดกันครับ วันนี้นี่คู่ชกต่างชาติก็เรียกว่า หุ่นดีหน่วยการดีเลยครับเรียกหมัดครับน้องโอถึงก่อนครับ ฝรั่งล้มแล้วครับ <laughs> ค่อยๆเซเข้ามุมไปครับ ตอนแรกก็เหมือนว่าจะไม่ครบยกครับแต่ด้วยความที่ธาตุทรหดยังพอมีอยู่สนี่พี่น้องอืม แต่เซไปเซมาเพื่อนโหนเสือกเตะว่ามันลิงพื้นที่ดูดิ <laughs> กรรมการต้องเตือนครับบ่เอาแบบนี้ผิดกติกาครับโอ้โห ยังบ่มีขาอ่อนบ่เหรอ ได้โหนเสือกเทพร้อม <laughs> โดนเตือนไปครับทางด้านโมฮัมหมัดครับนี่ครับขาก็อ่อนเปี้ยแปร่ไปครับหมดยกเลยครับสุดท้ายจบที่คะแนนครับ ก็เป็นทางด้านของ นักชกจาก ไทยเราครับพะเยาครับน้องโอชอห้าพยัคฆ์ครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์เลยครับได้นับแปดคำด้วยนะฮะ ไปครับลุยกันต่อครับคู่ที่สี่นี่ต้องว่าเป็นอีกคู่ที่สุดดราม่าเลยครับ เต็งหนึ่งต้อมนครสวรรค์ครับ สีเสื้อใหม่ฮะ เดิมก็ เป็น เจ้าเต็งหนึ่งสิเจสายรุ้งครับมังกรปากน้ำโพวันนี้เจอกับอาบอนฟาสโกลีซาเดจากอิหร่านครับมวยคาดเชือกรุ่นเจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมครับโอ้โห เต็งหนึ่งต่อหนึ่งกิโลครับจังหวะสักครู่นี้เป็กกรรมการไม่นับครับจากนั้นลุกขึ้นมามีอาการเมาอยู่แบบนี้คู่ต่อสู้รัวบัตรแล้วครับดูครับ โอ้โหนี่ใส่ไม่ยั้งครับเต็งหนึ่งไหวไม่ไหวครับกรรมการต้องเบรกก่อนครับ นับครับโอ้โหช็อกเหลือเกินครับ ไม่ค่อยจะเห็นนักชกไทยเจอแบบสถานการณ์แบบนี้ครับเชื่อว่าปีบหัวใจครับในช่วงจังหวะเวลานั้นครับ เต็งหนึ่งยังมีการมึนๆอยู่ครับจากนั้นนี่อบอลฟาสก็กะจะเข้าไปปิดเกมแกรัวหมัดไม่ยั้งครับดูครับสาวเป็นกระสุนเลยครับ เอ็ม สิบหก ครับ ขณะที่เต็งหนึ่งนี่ต้องอาศัยความเหนียวเป็นตังเมไว้หน่อยครับกอดกอดไว้หน่อยครับ วางแข้งซ้ายไปก็ไม่ได้จะได้เตะจังหวะเดียวก็มันโดนอีกทีครับ ต้องต้องขดต้องงอต้องเก็บคาเก็บคอเก็บคางเก็บคอโอ้ไหวไม่ไหวกรรมการก็ แยกออกมาครับ แต่ต้องบอกว่าคู่ชกนี่อยากจะปิดเกมครับ รัวไปรัวมาต่อยไปต่อยมาชักเริ่ม ตึงๆที่หัวไหล่ครับจนจนมาโจจังหวะนี้ต่อยลุยไปถือเข่าอีกทีหนึ่งก็ปุ๊บล้มไป เขาหลุดสิพี่น้อง เหตุมันเกิดตรงนี้ครับนี่ครับ โอ้โหดูครับเอาบอลฟาด เป็นจังหวะที่หัวไหล่หลุดครับขอไปฮะหัวไหล่ซ้ายครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับ นี่เกือบหลับแต่กลับมาได้จริงๆของแท้ครับดูภาพช้าครับ โดนรัวชุดนี้เข้าไปก็เล่นเอา แม่งหิงหอยเต็มเลยจังหวะนี้ว่าเราไป โอ้ดูครับ โดนเต็มเต็มครับคือไปสัมภาษณ์น้องหลังเกมเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์นะเต็งหนึ่งเขาบอกว่าเป็นจังหวะที่โดนนิ้วนี่ ทิ่มตาก่อนแล้วทำให้มองไม่เห็นอาวุธของคู่ต่อสู้ครับ จากนั้นคิดในใจก็ต้องกลับมาให้ได้ก็ไม่ได้จากจังหวะนี้ฮะ คู่ชกสงสัยสีรั่วมัดลายเกินไปพี่น้องรั่วจนไล่รุดสันดี นี่ฮะสุดท้ายพลิกกลับมาได้ครับเต็งหนึ่งต้อมนครสวรรค์ครับ เอาชนะน็อกไปได้ที่ยกที่หนึ่งสุดดราม่าเลยครับเกือบจำบ้านเลขที่เจ้าของมาได้เต็งหนึ่งก็ได้เอาไปลุยต่อคู่ห้าครับแฟนมวยครับ เคียวพยัคฆ์เกียรติไพศาลครับ นักชกแดนใต้จากตรังครับเจอกับโมฮัมเหม็ดอัลฟริกครับจากโมร็อกโกครับมวยคาดเชือกรุ่นน้ำหนักหกสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ ถือว่า หน่วยก้านดีเลยครับนักชกหัวฟูรายนี้ฮะ นี่ครับออกอาวุธยาวๆครับเนี่ยเกือบไปครับ มีติดพันเล็กน้อยครับจากนั้นก็เป็นช่วงจังหวะฉายของเขี้ยวเพชรครับดูครับสับ หาจังหวะเห็นแล้วครับพยายามที่จะล้วงลำตัวครับ ที่ โมฮัมเหม็ดเองนี่ก็ ทนทายากอยู่เหมือนกันครับจนมาโดนสับอีกทียังอยู่ตัวเอาดูลวกเข้าไปวางแข้งขวาไปสับลำตัวโอ้ยืนยืนยืนอยู่ได้ยังไงครับเนี่ยโดนเยอะไปเหมือนกันครับโอ้ดูครับ กลายเป็นเขี้ยวเพชรฉายเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้นี่มีจังหวะบวกแรกมาแต่ก็ ยืนอยู่ได้จนครบยกครับโอ้เหลือเชื่อครับ ไม่ได้มีการนับไม่ได้มีการน็อกเกิดขึ้นครับสุดท้ายครบยกตัดสินที่คะแนนครับ สุดท้ายก็ไปที่นักชกแดนใต้จากตรังครับ เป็นเขี้ยวเพชรเกียรติไพศาลนักชกจากไทยเราเนี่ยนะฮะชนะคะแนนไปครับไปลุยต่อคู่หกของรายการครับ พลิก อีกคู่หนึ่งครับเปโร ว.รุจิรวงศ์ครับ เป็นซูเปอร์สตาร์ประจำไทยไฟท์ครับนักชกจากเมียนมาครับ วันนี้เจอกับฟ้าใสอยุทธชัยจากบุรีรัมย์มวยคาดเชือกหญิงครับรุ่นน้ำหนักห้าสิบสี่กิโลกรัมครับ เป็นอีกคู่ที่ ยอดไลค์เนี่ยถล่มทลายในเพจครับมีทั้งแฟนไทยแล้วก็แฟนต่างประเทศคอมเมนต์กันเยอะมากครับเกี่ยวกับผลการแข่งขันของคู่นี้ฮะ บ้างก็บอกว่า น่าจะเป็นการตัดสินผิดพลาดบางคนก็บอกว่าถูกต้องแล้วครับแต่โดยส่วนตัวก็ถือว่าแหมมันใกล้เคียงครับผมมองว่าฟ้าใสก็ถือว่าทำได้ดีครับอาจจะดูว่าถอยเยอะไปแต่จังหวะนี้ฮะหลักเหลี่ยมนี้ใช้ได้ครับดูครับ แต่วันนี้เวโรเนี่ยเมื่อคืนที่ต่อยหลุดฟอร์มไปนิดนึงด้วยครับ นี่จังหวะหลุดจังหวะหลวมเดินจริงครับแต่ว่าเดินแล้วมาหลวมครับนี่ฮะจังหวะหักจังหวะพลิกครับ ผมมองว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับถ้าจะให้ฟ้าใสชนะเนี่ยนะฮะเพราะว่าลูกหลักเหลี่ยมแล้วก็ทำได้ดีแต่ความขยันก็ต้องให้เวโรเขาละฮะสุดท้ายแล้วครับ ก็เป็นทางด้านของ นักชกจากไทยเราครับฟ้าใสอยุทธชัยครับจากบุรีรัมย์ครับ พลิกเลยครับเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะ ก็เป็นอีกไฟที่สร้างความเจ็บใจให้กับทางด้านเวโรครับเจ้าตัวลงเวทีมานี่ร้องไห้เลยฮะเวโรครับผมเชื่อว่าน่าจะมีการแก้มือกันอีกในอนาคตแล้วครับสำหรับมวยคู่นี้เพราะมันแหมคู่ขี้เหลือเกินครับไปครับลุยต่อครับคู่เจ็ดของรายการครับ ปตทอภิชาติฟาร์มครับ นักชกจากชลบุรีครับนักชกพลังหมูปิ้งตอนนี้จะกลายเป็นนักชกพลังไข่แล้วครับ พอได้สีเสื้อใหม่อย่างของเสี่ยยูอภิชาติฟาร์มครับ เจอกับจอส ฟอเรราจากบราซิลครับไอ้หนุ่มหัว dreadlock ครับมวยคาดเชือกรุ่นน้ำหนักหกสิบแปดกับหกสิบเก้ากิโลกรัมครับปตทต่อหนึ่งกิโลตอกศอกไปดอกเดียวกองก้นจูดกูดโดนนับไปแล้วครับ ผมกูดกูดยังพลังยังต้านพลังศอกไม่ไหวครับนี่ฮะ แหมมาแรงเหลือเกินครับ เปิดก่อนไม่ได้ปูดปตทว่าอย่างนั้นครับดูครับหนึ่งนับไปแล้วครับจากนั้นก็มาดูจังหวะตัดลำตัวแล้วก็ลงไปนับที่สองของยกแรกครับ ทำท่าจะคิดถึงที่นอนที่บ้านไปซะแล้วครับทางด้านจอร์จฟอเรล่าครับ ดูครับกางเกงก็เข้าวินเข่าดากพร้อมผมนี่เมื่อกี้นี้ <laughs> เอามาครับ ถ้าล่วงอีกหนึ่งทีก็จบเลยครับ ปตทเห็นช่องแล้วว่าหน้าเปิดจากนั้นก็มามีจังหวะนี่ฮะดันดันกดกดกดไล่แขนขวางหน้ายังครับยังไม่เหมาะเจ้ามายิงหมัดขวาจังหวะนี้ก็ส่งกลับเลยครับ เรียบร้อยไปเลยครับปตทอภิชาติฟาร์มครับ โชว์ความโหดเหี้ยมเหี้ยมเกรียมไปอีกหนึ่งไฟต์นะฮะเจ้าของสีเสื้อครับ เสียยู อภิชาติฟาร์มครับก็มาถอดมงคลครับดูภาพช้าครับ จังหวะยิงหมัดขวา หล่นไปครับเป็นช็อตสุดท้ายครับที่ปิดเกมไปครับก็ถือว่าประเดิมชัยได้ดีครับสองนัดแรกของปีน็อกรวดทั้งสองไฟต์ภายใต้สีเสื้อใหม่อภิชาติฟาร์มครับ ติดตามผลงานต่อไปครับเป็นทางด้านของปตทอภิชาติฟาร์มครับ ชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งครับ หรือว่าผลงานปีนี้เนี่ยจะรุ่งโรจน์ขนาดไหนส่งท้ายครับ สำหรับ ปตทนะน่าจะเป็นปีสุดท้ายที่แข่งขันในรายการไทยไฟท์ของเจ้าตัวแล้วครับติดตามผลงานให้ดีฮะ ไปต่อที่คู่แปดของรายการครับ กิติศักดิ์เกียรติช่างเปาครับจากสระบุรีครับ เจอกับวรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัยจากกำแพงเพชรครับเป็นคู่ชิงแชมป์ไทยไฟท์ลีกครับ รุ่นเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมครับแม่ต่อยไปอารมณ์ดีแบบนี้ต้องประเคนให้ซะหน่อยแล้วครับศอกนี้เลยครับเลือดมาครับโอ้โหจากนั้นโดนเป็นชุดครับกิติศักดิ์ไหวไม่ไหวฟรีคิกซ้ายไปทีหนึ่งหล่นเลยครับ โอ้โห ยังยิ้มแย่ๆอยู่พอโดนศอกอีกทีนี่ยิ้มบ่ออกเลยดิพี่น้องเอ้ยบังดู เลือดอาบครับ จากจังหวะนี้แหละฮะจากจังหวะนี้แหละฮะกรรมการพอนับเสร็จแล้วเนี่ยตอนแรกจะสับมือชกแต่ว่า ต้องให้แพทย์สนามขึ้นมาดูก่อนเพราะเลือดมันไหลเยอะฮะเนี่ยฮะ โดนศอกทีเดียวนี่ จะจบเลยหรือเปล่าแพทย์สนามดูแล้วว่ามันแตกใกล้จุดอันตรายครับก็เลย นี่ฮะไม่ให้ชกต่อครับจบยกแรกจบเร็วเลยครับอือหือวรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัยดูจังหวะนี้ครับ หมัด ซ้ายก่อนจากนั้นในหน้าเปิดมาแล้วก็มีจังหวะที่คว้าคอได้แล้วก็หักศอกซ้ายนี่ฮะเข้าบริเวณระหว่างคิ้ว ตรงปลายสันจมูกด้านขวาครับแล้วก็มันใกล้ตาครับแล้วมันอันตรายฮะแพทย์สนามจึง ไม่อนุญาตให้ทำการแข่งขันต่อก็จบเร็วเลยครับแชมป์ตกเป็นของวรจักรเล็กอ่ะวรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัยครับ นักชกจากกำแพงเพชรครับปิดเกมเร็วเลยครับนี่ครับเลือดออกเยอะใกล้ จุดอันตรายครับ ก็ไม่อนุญาตให้แข่งขันต่อครับแม่ก็ เป็นใจให้กับผู้แพ้ครับแล้วก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับสำหรับแชมป์ไทยไฟท์ลีกรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมครับแม่ศอกคมศอกดุศอกโหดจริงๆครับพ่อคุณเอ้ย ไปลุยกันต่อครับปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับ โคตรมวยสารคามครับแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ จากมหาสารคามน้ำบ่ต้องว่าต่อไป เจอกับมูฮัมหมัดฟากีจากอิหร่านครับเป็นมวยซุปเปอร์ไฟท์สวมนวมครับรุ่นหกสิบแปดกิโลกรัมครับไปดูครับสี่สิบสามปีวันนี้สอนมวยต่างชาติแบบไหนครับ จังหวะนี้หักเทไปก่อนครับ เดิมท่านแสนชัยนี่ก็มีโปรแกรมครับจะต่อยกับนักมวยพม่าครับแต่ว่านักมวยพม่านี่ถอนไปแล้วก็เลื่อนไปต่อยน่าจะเป็นไทยไฟท์ปลวกแดงครับ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่กระแสดีมากๆครับรอดูว่าจะได้เจอกันหรือเปล่าครับยี่สิบสี่มีนาคมนะฮะ จากนั้นครับดูดูจังหวะนี้ก่อนครับ จังหวะเหลี่ยมต่างๆบิดมาครับบิดอย่างกับพวงมาลัยครับหัวซักเลยครับจังหวะนี้โอ้โหทีบอีกทีครับ โอ้โหทีบแทบจะไม่อยากลุกเลยครับโมฮัมหมัดครับ จากนั้นนี่ก็เข้าไปจับครับพอจับบิดได้ไม่ถนัดก็แกะออกมาแล้วจนจังหวะนี้ครับ ตัดล่างแล้วก็หมัดบวกศอกหักบิดแทงอีกทีครับ ล้มกลิ้งล้มหงายครับสไตล์แบบนี้นี่ขาดลอยแหละครับ สี่สิบสามปียังแจ๋วจริงๆครับแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ เห็นมาแววแววทีบอีกทีครับโอ้โห ทีบยังก็ทีบจักรยานครับโอ้โหเนี่ยพยายามจะให้กรรมการดึงพระประเจียดครับ หลุดครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับไม่มีนับไม่มีน็อกแต่มีจังหวะถีบสวยๆล้มกลิ้งล้มหงายไปหลายครั้งก็สุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับเป็นแสนชัยชนะคะแนนไปครับ ก็ทั้งหมดเก้าคู่แล้วครับแฟนๆครับ ดูภาพช้ารวมๆก่อนครับนี่ถีบสวยๆครับ ในรายการนี่น็อกไปห้าคู่ครับก็เป็นบทสรุปครับผลการแข่งขันของศึกไทยไฟท์คาดเชือกพิมายครับ คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนไทยไฟท์นัดต่อไปครับจะไปจัดที่ลานซีเคพลาซ่าปลวกแดงจังหวัดระยองครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับ ถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง แปด หมายเลข ยี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมแล้วครับหรือแฟนมวยจะเดินทางไปรับชมสดๆที่สนามได้เช่นเคยครับประตูเปิดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกานะครับชมฟรีทุกที่นั่งและก็ที่ยืนนะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการทุกการรับชมนะครับชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ไว้ด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปกับผมบีมรีพอร์ตนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ